สวัสดีครับผมวินนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมวันนี้ก็มาชมรถสวยๆรถดีอีกแล้ว 1 คันนะครับผมนี่เรียกว่าที่สุดของ Camry ครับและราคาสบายกระเป๋ามากๆไม่ข้าม 500,000 ครับคันนี้ราคาหลังหักส่วนลดแล้วคันนี้เหลือแค่ 457,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็น Toyota Camry ครับ 2.5 Premium นะครับเป็นตัวไฮบริดด้วยปี 2012 นี่ด้านข้างผมเลยสีดำแบบนี้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 กว่าบาทคันนี้ 8,000 กว่าบาทฟรีดาวน์ได้นะครับผมราคาประเมินนี่เรียกว่าสูงลิบเลยนะคันนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะครับออปชั่นจัดเต็มแล้วก็รถสวยด้วยนะครับผมนี่ ดูข้างๆนี่ครับมีล้อแม็กที่เปลี่ยนมาด้วยนะ ครับผมมาไฟหน้าก็แน่นอนครับพรีเมียม Camry ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่นะครับผม มี ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยชิ้นหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกก็ตัดด้วยโครเมียมครับก็ดูหรูหรามากๆสมกับเป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับผมย้ำกันอีกทีราคาคันนี้หลังหักส่วนลดแล้ว 457,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นมา 8,000 กว่าบาทนะตัวรถเป็นปี 2012 เรียกมาประมาณ 200,000 กว่าเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปมาดูตัวรถกันดีกว่านะครับด้านข้างล้อแม็กเรียกว่าเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้นี่ได้ยางโยโกฮาม่ามานะครับผมปี 22 เลยยางใหม่มากตอบยางยังเยอะอยู่เลยนะครับผม แล้วผมบอกให้เลยคันนี้สีรอบคันสวยมากๆนะครับผมสวยมากๆเลยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี่ได้มาแบบนี้เลยนะสภาพนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีมากเลยคันนี้นะครับผมมาดูด้านข้างนิดนึง นะครับแผ่นเพจนะครับบอกเลขเครื่องเลขตัวถังครับโตโยต้าก็อยู่ตรงนี้ที่เดิมนะฮะ น็อตประตูด้านหลังไม่มีไขไม่มีแกะนะ รอยอาร์คนะครับเดิมๆนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับผมนะ สวยกริปคันนี้บอกเลยนะครับผมใครหาอยู่รีบเลยนะราคานี้แบบนี้สภาพนี้ ไวแน่นอนไปไวแน่นอนนะครับผมด้านหลังครับ นี่นะครับ มีม่านด้านข้างม่านท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผม แล้วก็รอยอาร์คแน่นอนครับเดิมๆเดี๋ยวผมเข้าไปดูพาไปดูออปชันด้านในนะครับตัวนี้จะมีเฉพาะตัว Camry Premium เท่านั้นนะครับผม เบาะเป็นไฟฟ้านะครับด้านหลังได้ ปรับเบาะได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่รู้นี่สังเกต นี่ฮะปรับเอนได้นะครับปรับอุณหภูมิแอร์ได้ตรงนี้นะครับผม ม่านปรับขึ้นลงจากด้านหลังได้เลยนะครับ รวมถึงควบคุมเครื่องเสียงต่างๆเลือก Channel เลือก ปรับ Volume โหมด Bluetooth หรือ FM กดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะสำหรับพรีเมียมคันนี้นะครับที่วางของก็ยังมีอีกตรงนี้ด้วย นะครับ ไปดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายคันนี้ก็ยังเป็นโฉมปี 2012 อยู่นะ เดิมๆครับ ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระกว้างเหมือนเดิมนะครับผมแบตไฮบริดอยู่ด้านหลังแล้วก็แบต ลูกที่ใช้สตาร์ทรถก็อยู่ด้านขวาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคันนี้ปุ๊บเปิดมา ล้อ อะไหล่นะครับก็จะให้เป็นยางล้อลายเดียวกับที่ติดกับรถมาเลยนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนแม็กมาแล้วเรียบร้อย รอยยาแนวเดิมๆนะครับผมไม่มีซ่อมทำสีแรงสิ้นอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ เรียกว่าสวยคุ้ม 8,000 ผ่อน 8,000 ออกรถ 999 บาทอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับ Perfect ได้นะทั่วไทยจัดมาได้เลยนะครับผม มาดูด้านในกันบ้างนะครับผมกระจกครับเป็นไฟฟ้าทุกบานออโต้ทุกบาน Memory Seat มีให้ 2 ตำแหน่งนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้า central lock มีเรียบร้อยนะกุญแจเป็น Immobilizer เป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับมีมาครบเลย 2 ดอกแบบนี้ นะครับ พวงมาลัย multifunction ครับซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นระบบ Cruise Control นะครับแล้วที่ไฮไลท์เลยนะ นี่พวงมาลัยปรับไฟฟ้าครับผมปุ่มปรับจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงคอพวงมาลัยนะครับปรับได้8ทิศทาง ขึ้นลงหน้าถอยหลัง4ทิศทางสินะ4ทิศทางนะครับผมกระจก พับออโต้นะครับไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้โอ้โหครบสุดนะครับจอรองรับ Navigator นะครับ รองรับ Navigator นะครับบลูทูธต่อได้นะครับผมสบายเลยคันนี้ครบ นะครับ แล้วก็มีแอร์ที่เบาะด้วยนะครับตรงนี้ได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ EV Mode Eco Mode มีมาครบเลยม่านหลังก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับผม ครบจัดเต็มใครหาอยู่ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับผมกระจกก็ได้เป็นตัดแสงออโต้ด้วย คุ้มครับไมล์ 253,000 โลนะครับผมกับรถประมาณปี 2012 แล้วก็ 10 กว่าปีแล้วก็ตกวิ่งปีละประมาณ 20,000 โลนะครับก็ถือว่าเหมาะสมตามสภาพนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญได้คือในเรื่องของความสดความใหม่ของรถด้วยนะครับสียังดูดีอยู่มากๆเลยนะดูดีมากๆเลยดูฝาหน้าสักเล็กน้อย อ่ะ ฝาเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะสวยกว่านี้ไม่มีแล้วพี่ผ่อน 8,000 ราคาหลังหักส่วนลด 457,000 บาทนะครับผมใครหาอยู่รีบเลยรีบเลยสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม